ราศีมังกรระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายน 2563 สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ดวงเด่นที่ท่านสนใจรอบ 2 สัปดาห์นี้มาในเรือนชะตาที่ 12 นะครับ ซึ่งหมายถึงการทำลาย ความวิบัติการสูญเสียนะครับ การหมดสิ้น การหมดอิสระนะครับ การถูกเนรเทศ การถูกทรยศหักหลัง ความเสื่อม ความผิดปกตินะฮะ ศัตรูลับ การฟุ่มเฟือย การอึดอัดใจต่างๆครับ ในระยะนี้นะครับ ท่านมีแนวโน้มที่จะเดือดร้อน เพราะเพื่อนต่างเพศนะครับ หรือว่าคนรัก คู่รักคู่ครองนะครับ คนสนิทคนใกล้ชิดอาจจะนำความลำบากใจมาให้ท่านนะครับ คนรักอาจจะ ทำให้ท่านเสียอกเสียใจนะครับ ตอนนี้บางคนบางท่านรุนแรงหน่อยก็อาจจะถึงขั้นต้องหย่าร้างกันไปเลยนะครับวันนี้ก็ ต้องระมัดระวังนะครับ ระยะนี้นะครับหุ้นส่วนคู่ตกลงคู่สัญญาจะทำให้เกิดโทษนะครับ หากท่านที่เล่นหุ้นอยู่นะครับ ชาวราศี มังกรนะครับ ขอให้ระมัดระวังนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ขาดทุนนะครับ บางคนขาดทุนหนักถึงหมดตัวได้ก็มีนะครับ ให้ระวังนะครับ ก็ท่านจะมีแนวโน้มนะครับ ที่จะได้รับความยุ่งยากนะครับ จากบุตรบริวารทำให้เกิด ความรำคาญลำบากใจนะครับ ต้องใช้เงินใช้ทองให้แก่บุตรหลานบริวารนะครับ หรือคนรักมากเกินไปนะครับ งานในช่วงนี้นะครับ ก็จะเจออุปสรรคมีปัญหาที่ต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆนะครับ ต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่ตลอดเวลานะครับ การทำงานทำให้เกิดความอึดอัดใจนะครับ งานที่ค้างค้างก็ไม่เสร็จสักทีนะครับ เหมือนดินพอกหางหมูนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดีนะครับสำหรับการคบหาสมาคม การมีเพื่อนใหม่ๆนะครับ หรือว่าการที่ท่าน เป็นคนที่ใจคอกว้างขวางครับ ชอบเลี้ยงดูเพื่อนสนิทมิตรสหาย อาจจะเป็นการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะครับ กับการเข้าหาสมาคมต่างๆนะครับ อันนี้แต่ก็จะดี <laughs> ในอนาคตนะครับ ก็คือ เพื่อนๆนะครับ ก็จะช่วยสนับสนุนนะครับ ช่วย ทำให้เราสามารถที่จะกระจายสินค้าหรือขายสินค้าต่างๆ ที่ท่านต้องการได้มากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นคบไว้นะครับ แล้วสามารถสร้างเครือข่ายของเราได้มากขึ้น ดวงการสอบของชาวราศีมังกรนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยท่านจะมีความสับสนวุ่นวายในจิตใจนะครับ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกตัวเองฟุ้งซ่านอย่างมากเลยนะครับ อาจจะไม่มีสมาธิในการเตรียมตัวอะไรต่างๆมากนักนะครับ อาจจะมีทางเลือกหรือข้อเสนอต่างๆมากมายเกินไปนะครับ ทำให้ท่านยังไม่สามารถตัดสินใจว่าจะเลือกตัวไหนที่ดีนะครับ อาจจะมีเส้นทางทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับ ก็เลยมีความกังวลในเรื่องของอนาคตนะครับ ในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะ สำคัญมากที่ท่านจะ ตัดสินใจไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ลองมีที่ปรึกษาลองให้คนที่ผ่านมาก่อนนะครับ ปรึกษาเขาดูว่า แนวทางต่างๆที่ว่ามาเนี่ยมันจะไปทางไหนทิศทางใดนะครับ เราลองมาเลือกนะครับสัก 1 2 3นะสมมุติว่ามี 10 อย่างเราก็เลือกสัก 2-3 อย่างนะฮะเพื่อเราจะได้เดินไปขอ คำปรึกษาจากที่ปรึกษา แล้วก็เราก็จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราคิดเองเราก็จะฟุ้งซ่านคิดวนไปวนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีก็หา คนช่วยคิดจะดีมาก ใน ผลของการสอบนะครับ ก็จะมีการเริ่มต้นนะของกิจการใหม่ หรือว่าเริ่มต้นใหม่ๆ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะครับ ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นการ ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ของทั้งงานหรือว่า ของการเรียนการสอบเราก็อาจจะมี แผนการเรียนใหม่ๆนะครับ หรือว่าแผนการงานใหม่ๆ ท่านก็จะต้อง อดทนนะฝึกฝนฟันฝ่านะครับ ช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกว่าไม่มีความก้าวหน้านักนะครับ แต่ว่าระยะยาวก็ จะสำเร็จนะโดยไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายนะครับติดขัดอย่างเดียวก็คือใจที่เรากลัวว่ามันจะไม่สำเร็จนะจริงๆแล้วความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ขอให้เรามุ่งมั่นแล้วก็อดทนกับมัน การเสริมดวงในรอบ 2 สัปดาห์นี้นะครับ การเริ่มต้นใหม่อาทิเช่น การเปิดป้าย เปิดร้านนะครับ เปิดสำนักงาน การจัดงานนะครับ หรือการขึ้นบ้านใหม่ การยกย้ายทำอะไรที่เปิดเผยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็ทำในช่วงข้างขึ้นของเดือนนะครับ ก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2563 นะครับ สำหรับเรื่องของการเตรียมงาน เช่นการวางแผน การเตรียมการ การเริ่มกิจกรรมที่ไม่เปิดเผยใต้ดินนะครับ ก็ควรจะใช้เวลา ข้างแรมนะครับ ซึ่งก็ตั้งแต่วันที่ 6 นะครับ ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2563 นะครับ วันเสริมดวงชะตานะครับ ที่แนะนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ วันแห่งอารมณ์โลกครับ เป็นวันพระที่แท้จริงที่ตรงกับดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ซึ่งในรอบ 2 สัปดาห์นี้จะมาอยู่ด้วยกัน 2 วันนะครับ ก็คือวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ และวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ ก็ขอให้ท่านใช้ชีวิตในทางบวกนะครับ รักษาระมัดระวังอารมณ์นะครับ ระวังเรื่องของความขัดแย้งนะครับ ในช่วงนี้ ในวันที่ 6 นะครับ และวันที่ 13 มิถุนายนนี้นะครับ ให้ท่านทำจิตใจให้ว่างนะครับ หลังจากที่ท่านสามารถ ทำจิตใจแจ่มใสแล้วนะครับ ก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตในช่วง 1 สัปดาห์ถัดไปจากวันที่เรา ทำจิตทำใจให้ว่างนะฮะแล้วก็ท่านใดที่มีทุกข์อยู่นะครับ ก็ความทุกข์ก็จะเริ่มเบาบางลงคลายลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ท่านผู้ติดตามทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ